True Move H สี่ จี สาม จี และ Wi-Fi ร่วมสนับสนุนโดย เครื่องดื่มโค้ก รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ใหม่ เจ้าของเสียงที่ทำให้โค้ชทั้งสี่ต้องหันมาพร้อมๆกัน
เมื่อกี้ที่หันมาพร้อมกันสี่คนว่าช่วงที่หยุดจึ๊กแล้วกลับมาซึ่ง ซึ่งปกติ คนดีๆเขาก็จะคิดไม่ค่อยถึง
พี่รู้สึกว่าเสียงของน้องความสามารถของน้องพรสวรรค์ของน้อง เป็นสิ่งที่น่าทนุถนอมที่สุด ไม่ควรจะให้แตกหักไประหว่างทาง
อยู่กับพี่นะ จะไม่ผิดหวังทั้งครอบครัว
ผมขอตัดสินใจเลยได้ไหมครับ
ได้ครับ
เชิญค่ะ
คือผมเตรียมมาแล้วอะครับ
อ้าว
ผมก็เสียดายมากครับสำหรับโค้ชที่ผมไม่ได้เลือก ผมขอเลือก พี่สแตมแล้วกันครับ
มาตาม thank you ตามเจอกัน
สุดยอดสุดยอดมาก อู้น้ำตาจะไหล
เป็นไงครับฟาร์ม
โอ้ตื่นเต้นมากครับ ตอนนี้รู้สึกเหมือนว่าตัวเองถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งคือลงข่าวหน้าหนึ่งยังไงอย่างนั้นอ่า
นี่เก็บอันนี้ไปเป็นหลักฐานนะมีลายเซ็นปะ
สัญญา
อ่ามีสัญญานะ
มีสัญญาใจ
อ่าสัญญาใจนะอ่ะเก็บไว้ทวงด้วย
โอเคได้ครับ
โอเคสู้ต่อไปนะครับครับผมครับผมขอบคุณครับ
ถ้าเขาตกรอบเพราะมึงเขาต้องเกลียดมึงมากอ่ะ เดี๋ยวกูจะคอยบอกเขาวันที่มึงเลือกเขาออก มึงจำที่มันพูดได้ไหม เอาภาพออกมาดู
และผู้ที่จะมาพิสูจน์ความสามารถของตัวเองคนต่อไป เป็นสาวน้อยอายุ สิบหก ปี
สวัสดีค่ะ หนูชื่อปาริรัตน์ก้อนบาง ชื่อเล่นชื่อบอสค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่โรงเรียนราชวินิตบางแก้วชั้นม สี่ ค่ะ หนูชอบรายการ The Voice ค่ะ ตั้งแต่ The Voice ซีซั่นที่หนึ่งค่ะเขามี The Voice Kids หนูเลยอยากไป The Voice Kids ไปก่อนเหรอคะ
ไปก่อนแน่นอน
ใช่แล้วพออายุถึงก็ค่อยมา ตอนนี้ซีซั่นสามพอดีก็เลยมาเลยรีบมา
มาเลยรีบมาเลย
สู้นะพี่บอยโอเค
คุณแม่ล่ะครับ
ค่ะ ตั้งใจทำนะลูก ทำให้เต็มที่
อืม
สู้
เต็มที่ได้เลยนะครับ เพราะยังไงวันนี้แต้มต่อเราเยอะ เราเด็กสุด ใช่ไหมแพ้ก็ไม่เป็นไร อุ้ย <laughs> โอเค ขอให้โชคดีครับ ครับ
หนูรู้สึกตื่นเต้นมากค่ะกับ Blind Audition ครั้งนี้ เพราะว่าหนูต้องแข่งกับคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า แล้วซึ่งหนูก็ไม่คิดว่าจะเข้ารอบมาถึงขนาดนี้ค่ะ ตอนที่ไปออดิชั่น หนูก็ซ้อมทุกวันนะคะ ว่างตอนไหนหนูก็ซ้อมซ้อมตอนนั้นเลยค่ะ ก็คิดว่าน่าจะได้เข้ารอบนะคะ เพราะหนูซ้อมไม่หยุดเลยนะคะ <laughs> ซ้อมตลอด
I remember tears streaming down your face when I said I'll never let you go. And all the shadows almost killed your light.
Wow.
I remember you say, don't leave me here alone. But all is dead and gone and past tonight. Just close your eyes, the sun is going down. You'll be alright. No one can hurt you now. Come morning light, you and I'll be safe and sound.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อบอสค่ะ
บอส เรียนอยู่ที่ไหนตอนนี้
โรงเรียนราชวินิตบางแก้วค่ะ
โอ้
รู้จักใช่ไหมคะ
อยู่ตรงข้ามบ้านพี่อ่ะ พี่อยู่หมู่บ้านปลาทองน่ะอยู่ตรงข้ามหมู่
แฟดปลาทองอะเหรอ
มันเป็นหมู่บ้านมันมีแฟลตก็แล้วมันก็มีหมู่บ้าน
แฟดปลาทองสมัยก่อนที่โฆษณาดังๆนี่พี่อยู่ คุ้มจริง ๆ ยิ่งกว่าคุ้มคุ้มทุกสิ่ง คุ้มที่แฟดปลาทอง จองเพลง
ไปได้เลย
ชอบเสียงเมื่อกี้นะครับ
เออ
แต่ก็
ขอบคุณค่ะ
อ่ะด้วยความยังเด็กมากๆ ก็เลยมี บางคำที่ยังหลุดไปนิดนึงนะครับ แต่ผมคิดว่า มันให้อภัยได้ด้วยด้วยด้วยเนื้อเสียงที่มัน ที่มันพิเศษนะครับ ก็เลย กดหันมาแล้วก็คิดว่าน่าจะดีถ้าเราได้อยู่ด้วยกันครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เสียงใสครับ เสียงใสแบบว่า ใส ใสกิ้งเลยแล้วก็แล้วก็ control control มันได้
อืม
ดังใจคิดแล้วก็ คือ เข้าใจเพลงที่ร้องเมื่อกี้แล้วก็พยายามถ่ายทอดออกมาได้ดีมากเลยนะครับ
คิดอะไรมาจากบ้านหรือเปล่าเลิก แม่สั่งอะไรไว้ไหม
คุณแม่ คุณพ่อ
เลือกพี่ก้อง
ให้เลือกพี่ก้องค่ะ แต่ว่าพี่ก้องไม่ผ่าน
ไม่ต้องเสียใจครับที่พี่ไม่ได้กดเนี่ยพี่เห็นว่าพี่ๆทั้งสามก็กดแล้ว ยังไงน้องก็ได้เข้ามาอยู่ใน The Voice แน่นอน นะครับก็ยินดีด้วย
ค่ะ
จะอยู่กับใครก็ได้ครับ ทุกคนดูแลน้องได้ดีหมดแน่นอนครับ
เด็กอายุขนาดเนี้ยเสียงสวยขนาดเนี้ย มันเหมือนแบบ พระเจ้าหรืออะไรธรรมชาติหรือตรงไหนสร้างมาให้น้องได้ได้มีสิ่งนี้ซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่ ไม่มีใครสอนใครได้ในนี้ ไม่มีใครให้น้องได้มันมาจากธรรมชาติเองทำอะไรก็ได้ เสียงแบบเนี้ย ทำอะไรก็ได้
ขอบคุณค่ะ
แต่ ต้องหาคนที่ ปั้นให้ทำอะไรก็ได้ได้อย่างแบบไม่เสียของ ถ้าเวลาที่เราเริ่มต้นสิ่งใดก็แล้วแต่ เราเรียนถูกต้องเรียนรู้จากคนที่ที่ให้ในสิ่งนั้นได้จริงๆนะคะมันจะทำให้เราเริ่มเร็วกว่าคนอื่น แล้วเราก็ไปไปไปได้สวยกว่าคนอื่นๆ คือเก่งเท่ากับคนอายุ ยี่สิบหก ทันที ภายในเวลาแค่ไม่กี่เดือน
อืม
ค่ะ ต้องเลือกแล้วใช่ไหมคะ
อยู่กับใครก็ได้ใช่ไหมตกลงหรือต้องอยู่กับพี่
เออฉันว่าเหล่ไปข้างนั้นละกลับบ้านก่อนนะ
ค่ะ หนูจะเลือกเลยนะคะ หนูขอเลือก พี่ พี่ เจนนิเฟอร์คิมค่ะ
เลือกถูกแล้ว
เจ๋ง
เก่งแน่
โอ้ดีใจ
เก่งมากเก่งมากเก่งมากบอสเยี่ยมมากไม่ต้องร้องร้องทำไมดีใจ แล้วทำไมเรื่องพี่คิมโดนกล่อมหรือเปล่าหรือไง
ก็จริงๆแล้วหนูชอบพี่โจอี้บอยกับพี่สแตมค่ะ
เออฮะ
แต่พี่คิมเขาบอกว่าจะทำให้หนูแบบ เขาจะสอนหนูดีอะค่ะหนูเลยอยากอยู่กับพี่คิม
เออก็ดีแล้วถูกแล้วนะครับเลือกถูกแล้วแม่ก็ชอบ ครับผมพยายามต่อไปนะครับเยี่ยมมากเลยจากเด็กมาสู่ The Voice ผู้ใหญ่ได้ แจ๋วมาก
น้องบอสตัดสินใจเลือกโค้ชเจนนิเฟอร์คิมทำให้ตอนนี้ทีมสแตมทีมโจอี้และทีมคิมมีสมาชิกคนละหนึ่ง เหลือโค้ชก้องเพียงคนเดียวที่ยังหาลูกทีมไม่ได้ มาดูกันว่าคนต่อไปจะใช่สมาชิกคนแรกของโค้ชก้องหรือไม่
ชื่อภาคินอิสระกุลครับชื่อเล่นชื่อพืชครับปัจจุบันก็เป็นนักร้อง อาชีพ
เริ่มร้องเพลงมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
เริ่มร้องเพลงมาตั้งแต่สมัยมัธยมครับ
ค่ะ
แต่มาเอาจริงเอาจังก็ตอนเรียนรามคำแหง เห็นผู้ชายนักเรียนเขาเล่นกีตาร์แล้วมีสาวๆแบบโอ้โหลุมล้อมก็อยากเป็นบ้าง ก็ติดมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยครับ
คุณพ่อคุณแม่สนับสนุนไหมคะในการร้องเพลง
แอบหนีไปร้องเพลง
ไม่สนับสนุนแล้วแบบไม่ให้ไหมไม่อนุญาตด้วยไหมคะ
ไม่อนุญาตเลย
แล้วคุณแม่ล่ะคะดุไหมคะพอรู้ว่าแอบไปเล่นดนตรีแอบไปเรียนอย่างเงี้ยค่ะดุไหมคะ
งอนก็ไปหลายไปเป็นเดือนเลยค่ะไม่พูดด้วยอะค่ะ
แล้วเขาไปง้อยังไงถึงสำเร็จคะคุณแม่
ก็ เขาไปเล่นคอนเสิร์ตคุณภูสมิงอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เขาเอาบัตรไปให้
คุณแม่หายงอนเลยไหมคะพอเห็นลูกอยู่บนเวทีคอนเสิร์ต
ก็ดีขึ้นนะคะ
ดีขึ้นอ๋อแต่ยังแต่ยังไม่ได้สนับสนุนหรอ
ก็ดีขึ้นนะคะ
เออ แม่ไว้
ขอให้ประสบความสำเร็จค่ะ
ครับ ครับ พี่พืชจะร้องเพลง ใช้เสียงของพี่พืชร้องเพลงด้วยความจริงใจ ส่งความสุขพร้อมกับการเล่นกีตาร์ที่ มันมีความละเมียดละไมแล้วก็ประสานไปกับเสียงเพลงที่พี่ร้องออกไปจากคอพี่พืชนี่นะให้เพลงเหล่านั้นมีชีวิตชีวา ส่งต่อไปให้โค้ชทั้งสี่ท่านแล้วก็ คนไทยทั่วประเทศ ท่านจะได้มีความสุขกับเพลงที่พี่พืชร้องออกไปวันนี้เราจะมาร้องเพลงเพราะที่สุดในประเทศไทย
You are so beautiful to me. You are so, so beautiful to me. Can you see? You're everything I hope for. You're everything I need. You are so beautiful to me. You are so, so beautiful to me.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อพืชครับ ภาคินอิสรกุลครับ
ปกติร้องอาชีพอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
ครับ ครับเราอาชีพครับ
อ๋อ
ใช้เสียงเยอะๆ เคยใช้เสียงน้อยๆไหม
เคยครับ
ร้องน้อยๆ เสียงน้อยๆ เป็นยังไง
ผมร้องเพลงไทยให้ฟังเพลงหนึ่งจะเสียเวลาไหมครับ
ไม่เสียเวลาเชิญเลยครับ
ไม่เวลา
ชั่วดินฟ้า รักเธอ เสมอใจ ที่ฉัน
โอ้โห
รำพัน ทุกวัน ฝันไปถึงเธอ
โอ้โห พอแล้วอยู่ทีมผมเลย
โอ้โห
ขอบคุณมากครับ
โอเคครับ
ไม่ได้ไม่ได้ขนลุกอย่างนี้มานานแล้ว
พี่
เออ
เหมือนถูกผู้ชายเกี้ยว
เสียดายเลยอะ
แต่ไม่พา
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัค ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเล ทะเลประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
จะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน